สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะไปดูร้านกับข้าวคุณเอี้ยงกันนะครับ ร้านกับข้าวคุณเอี้ยง แม่ผมเอง แม่ผม โอเคนะครับ เราไปดูกันครับ มาเลยครับ นี่ครับ ป้ายชื่อร้าน ข้าวแกงปักใต้ นครศรีธรรมราชนะครับ มาดูอาหาร อาหารมีอะไรบ้าง น่ากินทั้งนั้นเลยครับ นี่ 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 ก็นี่ นี่ นี่ นี่แซนด์วิชผมครับ เตรียมขาย เตรียมขาย นี่ครับมันกลายเป็นในร้าน ตอนนี้เรามาดูกับข้าวใกล้ๆดีกว่า มีอะไรบ้าง ผัดตับ พะโล้ นี่ผักเนี้ยก็อร่อย อร่อยทั้งนั้นเลยครับ ร้านข้าวแกงคุณเอี้ยง อร่อยมากๆ อร่อยสุดๆ โอเค ตอนนี้เรามาร้านข้าวแกงคุณเอี้ยงกัน เดี๋ยวก็แค่นี้ก่อนแล้วกันเนอะ เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน บ๊ายบาย แค่นี้ครับ